เริ่มต้นเบรกแรกเราจัดให้แบบเต็มๆเลยนะคะ กับภาพบรรยากาศของเหล่าแฟนคลับ ที่มารอต้อนรับน้องกลัฟ คณาวุฒิค่ะ ล่าสุดเนี่ยน้องก็ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวช่องสามของเราเรียบร้อยแล้วนะคะบรรยากาศคึกคักมาก ช่องแทบแตกเลยค่ะคุณผู้ชม และที่สำคัญนะคะแฮชแท็กช่องสามครับกลัฟมาแล้วเนี่ยก็ติดเทรนด์ทวิตเตอร์โลกเลยทีเดียวนะคะอ่ะไปติดตามภาพบรรยากาศความคึกคักและอบอุ่นต่างๆ ได้กับคุณอาร์มธนภูมิเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับด้านหลังของผมนี้นี่คือส่วนหนึ่งของแฟนคลับของน้องกลัฟ คณาวุฒินะครับที่มารอที่ตึกมาลีนนท์ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเพื่อมาแสดงความยินดีและต้อนรับน้องกลัฟเข้าสู่การเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของช่องสามและแน่นอนว่าแฟนคลับมากันเยอะขนาดนี้พวกเขาก็นำเอาของขวัญซึ่งประกอบไปด้วยของแบรนด์เนมนะครับรวมไปถึงเงินสดที่มาในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่อดอกไม้เงินสดหรือเค้กที่ทำมาจากเงินสดเพื่อมาแสดงความยินดีกับน้องกลัฟด้วยครับ ไม่บ่อยครั้งเลยนะครับที่เราจะเห็นบรรยากาศความรักของแฟนคลับที่มีต่อนักแสดงมากมายขนาดนี้ผมได้มีโอกาสไปพูดคุยนะครับพวกเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยแฟนคลับของน้องกลัฟมีเยอะกว่านี้หลายเท่าเลยแหละครับแต่ด้วยมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า และข้อจำกัดด้านสถานที่จึงทำให้ต้องจำกัดจำนวนคนซึ่งแน่นอนว่ามีจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิพร้อมให้บริการเจลแอลกอฮอล์รวมถึงเน้นย้ำว่าทุกคนที่มาในวันนี้จะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วย ในส่วนของขวัญต่างๆนะครับก็ประกอบไปด้วยของแบรนด์เนมเงินสดช่อดอกไม้และการ์ดอวยพรก็มาทั้งจากแฟนคลับชาวไทยและแฟนคลับชาวต่างประเทศทั้งจีนเกาหลีใต้ฟิลิปปินส์เวียดนามและอีกมากมายโดยพวกเขาบอกว่ามีเวลาในการเตรียมตัวน้อยเพราะรู้ข่าวว่าน้องกลัฟจะมาที่ช่องสามเพียงแค่สามวันเท่านั้นเลยมีระยะเวลาจำกัดในการจัดเตรียมของขวัญแต่ถึงกระนั้นนะครับทุกคนก็ตั้งใจมาอวยพรและร่วมยินดีกับกลัฟกับอีกหนึ่งก้าวของความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับกลุ่มแฟนคลับนะครับของน้องกลัฟ คณาวุฒินะครับซึ่งพวกเขามีชื่อเรียกของตัวเองด้วยชื่อว่า
ลูกของคุณบิ๊กกัฟและหวานใจมิวกัฟ
เป็นชื่อเรียกของกลุ่มแฟนคลับของน้องกลัฟ คณาวุฒินะครับต้องถามก่อนเลยนะครับถึงความรู้สึกนะครับในฐานะที่เป็นตัวแทนของแฟนคลับของน้องกลัฟรู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้น้องกลัฟเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวช่องสามแล้ว
รู้สึกดีใจแล้วก็ตื้นตันใจอยากขอบคุณช่องสามมากจริงๆค่ะที่เห็นความสามารถของน้องกลัฟคือพวกเราคาดหวังไม่แต่ไม่คิดว่าช่องสามจะต้อนรับน้องกลัฟดีขนาดนี้โปรโมททุกช่องทางทำให้เราแบบตื้นใจพวกเราก็เลยต้องมาแสดงความยินดีกับน้องกลัฟในวันนี้ค่ะ
อะไรที่ทำให้แฟนคลับหรือว่าเหล่าลูกบอลของน้องเนี่ยรักแล้วก็เอ็นดูน้องตั้งแต่วันแรกที่น้องเข้าวงการจนมาถึงวันนี้ครับ
ก็ความเป็นตัวของน้องเองค่ะแล้วก็เอ่อความเอาใจใส่ของน้องคือน้องเป็นคนบอกตลอดว่าเออเป็นคนแบบเอาใจใส่ไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยแต่คือทุกงานที่น้องทำให้อ่ะก็คือมันเพื่อแฟนคลับทุกคนนะคะ
ที่มีการเปิดตัวขึ้นมาแน่นอนแล้วก็คือกิจกรรมแรกของกลัฟ คณาวุฒิกับทางช่องสามได้ทราบข้อมูลของกิจกรรมคอนเสิร์ตของน้องกลัฟแล้วรู้สึกยังไงบ้างกับกิจกรรมแรกที่ช่องสามจัดให้น้องกลัฟครับ
อ๋ออันนี้คือดีใจมากเลยค่ะที่ น้องได้เป็นส่วนหนึ่งของช่องสามแล้ว ก็ได้เห็นอีกก้าวก้าวหนึ่งของน้อง ก็รู้สึกว่า น้องทำได้ น้องเก่ง คือเชื่อในเชื่อใจเขาว่าเขาทำทุกอย่างได้อย่างที่เขา ต้องการค่ะ
ไม่ว่าน้องจะเดินไปทางไหน พวกพี่ก็จะเดินตาม support น้องไปตลอด ไม่ต้องกลัวว่าน้องจะต้องเดินอย่างเดียวดายหรือว่า เหนื่อย ถ้าเหนื่อยก็พัก พวกพี่จะคอยเป็นกำลังใจให้น้องเองค่ะ
การมาเป็นส่วนหนึ่งของช่อง สาม ในครั้งนี้ กลัฟจะเปิดตัวด้วยโปรเจกต์พิเศษกับ The Moment กลัฟ The Next Stage คอนเสิร์ตออนไลน์เต็มรูปแบบที่จะไลฟ์สดให้ได้ชมกันผ่านทางแอปพลิเคชัน ซี เอส สาม Plus ในวันที่ สอง เมษายนนี้ ซึ่งกลัฟบอกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้แฟนๆ จะได้เห็นความสามารถของเขา ทั้งในแบบที่เคยเห็นมาแล้ว และยังไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยครับ และตอนนี้ผมก็อยู่กับพระเอกของวันนี้แล้วนะครับ น้องกลัฟ คณาวุฒินะครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องต้อนรับน้องกลัฟเข้าสู่การเป็นสมาชิกครอบครัวช่อง สาม ด้วยนะครับ
ฝากตัวด้วยครับ
ถามความรู้สึกก่อนเลยแล้วกันนะครับ รู้สึกไงบ้างกับการที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของช่อง สาม
ครับก็ดีใจครับ เพราะว่าเราก็ติดตามช่องสามมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว พอตอนนี้เราก็เออได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ก็ดีใจมากๆครับ แล้วก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ครับแฟนคลับหรือว่าลูกบอลคนรักกลัฟทั้งหลาย โอ้โห เต็มตึกมาลีโนเลยวันนี้ได้เห็นบรรยากาศแล้วเป็นยังไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ครับ ก็พี่ๆแฟนคลับของผมน่ารักอยู่แล้วครับผมเขาก็จะคอย support คอยตามไปให้กำลังใจในแต่ละงานอย่างนี้แหละครับ ก็ขอบคุณมากๆครับที่ให้การ support กันตลอดนะครับ
ครับและแน่นอนว่าโปรเจกต์พิเศษของกลัฟที่จะนำมาเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนคลับได้ติดตามกันกับทางช่อง
ครับ
สาม เป็นโปรเจกต์แรกนั่นก็คือ
นั่นก็คือ สาม plus The Moment กับ The Next Stage นั่นเองครับผม เป็นคอนเสิร์ตแบบเต็มรูปแบบของตัวผมนะครับ ก็จะมีทั้งร้องเล่นเต้นอะไรต่างๆ เอฟเฟกต์ทุกอย่างก็คือจะเต็มครับ แล้วก็จะมี guest ในงานนี้มาด้วยครับ แต่ว่าผมยังพูดไม่ได้ครับว่าเป็นใครก็ฝากรอติดตามด้วยนะครับ ผมในวันที่ สอง เมษายนนี้นะครับ ทางแอปพลิเคชัน สาม plus ครับผม อาจจะมีที่เคยเห็นแล้ว หรืออาจจะมีที่ยังไม่เคยได้เห็นครับ น่าจะอยู่ในคอนเสิร์ตนี้ แต่ว่าผมอยากให้รอติดตามดีกว่า เพราะว่าพูดเดี๋ยวจะไม่เซอร์ไพรส์ครับ
ครับผมแน่นอนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของช่อง สาม ก็ต้องถามถึงผลงานละคร
ครับ
นะฮะมีการพูดคุยกันได้บ้างหรือยังนะครับกับทางผู้ใหญ่
ก็ทางผู้ใหญ่ก็มีคุยกันอยู่ค่อนข้างหลายโปรเจกต์ครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็ยังไม่สามารถสรุปอะไรได้เหมือนกันครับผม เอาจริงๆผมอยากจะลองหลายบทบาทมากๆเลยนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาผมก็อาจจะเคยแค่เล่นซีรีส์อะไรอย่างนี้ แต่ว่าพอมันมาเป็น part ของละครเงี้ย การทำงานก็จะจริงจังมากยิ่งขึ้น แล้วก็อะไรต่างๆ ก็จะแบบมีความจริงจังมากยิ่งขึ้น เราก็อยากจะลองหลายๆแนวครับ ขอฝากผมด้วยนะครับกลัฟ คณาวุฒินะครับ เพิ่งเป็นน้องใหม่เข้ามาสู่ครอบครัวช่องสามนะครับยังไงก็ฝากพี่ๆแฟนคลับช่องสามนะครับ เอ็นดูผมด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากโปรเจกต์ด้วยนะครับผมกลัฟ The Next Stage นะครับ เป็นคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบครั้งแรกของผมนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ จัดเต็มแน่นอน เพราะว่าพวกเราแล้วก็ทีมงานเต็มที่มากๆครับ ฝากติดตามนะครับ วันที่ สอง เมษายนทางแอปพลิเคชัน สาม plus ครับ
คุณผู้ชมและแฟนคลับของน้องกลัฟนะครับก็ห้ามพลาดนะครับไปสมัครเป็นสมาชิก สาม plus Premium นะครับใน ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอส สาม พลัส ดอท คอม เพื่อร่วมลุ้นกิจกรรมความสนุกและความบันเทิงต่างๆที่ทางช่อง สาม จะมอบให้อย่างเต็มอิ่มและแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นก็มีโปรเจกต์แรกนะครับที่ทางช่อง สาม จะร่วมกับน้องกลัฟจัดขึ้นนะครับกับกลัฟ The Next Stage นะครับที่จะจัดขึ้นในวันที่ สอง เมษายนนี้ด้วยครับ
เอ็นดูจริงๆเลยต้องขอบอกขอชื่นชมเลยนะคะกับเหล่าแฟนคลับที่น่ารักเป็นระเบียบเรียบร้อยมากแล้วก็ขอต้อนรับน้องกลัฟเข้าสู่ครอบครัวช่องสามของเราด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามผลงานของน้องด้วยทั้งคอนเสิร์ตแล้วก็ละครเร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะ